สวัสดีค่ะ เชิญรับชมรายการ What's up ยี่สิบเก้า รายการที่รวบรวมข่าวเด่นในประเทศ และประเด็นสีสันรอบโลกกับดิฉันลูกแก้วศรีกานะคะวิสุทธ์ค่ะ มาที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลมอบเกียรติบัตรแก่ผู้ให้การสนับสนุนในโครงการรวมใจประสบนิกรไทย สู่จังหวัดชายแดนใต้ และแต่งตั้งกรุงศรีวิไลเป็นประธานที่ปรึกษาโครงการค่ะ โครงการรวมใจประสบนิกรไทยสู่จังหวัดชายแดนใต้เป็นหนึ่งใน สิบสี่ โครงการของพลเอกอุดมเดชศรีตบุตร ผู้บัญชาการทหารบกในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ร่วมกับพลตำรวจตรีนิพนธ์เจริญพานผลขออภัยค่ะ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมคณะที่ปรึกษา ซึ่งโครงการนี้ปฏิบัติด้วยการนำพระบรมราโชวาทและแนวยุทธศาสตร์ พระราชทานเข้าถึงเข้าใจพัฒนาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้ในการแก้ไขปัญหา เพื่อนำไปสู่ความสันติสุข ซึ่งจะมีผู้นำชุมชน ผู้นำทางศาสนาพุทธ มุสลิม มูลนิธิ ภาคเอกชน พร้อมทั้งอาสาสมัครเอามาช่วยพัฒนาแก้ไขปัญหาสถานการณ์จังหวัดชายแดนใต้ โดยงานนี้ได้มอบเกียรติบัตรแก่ผู้ให้การสนับสนุนในโครงการ และนักแสดงรุ่นใหญ่ กรุงศรีวิไลยังได้รับเลือกเป็นประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของโครงการ เพื่อให้เป็นขวัญใจและกำลังใจช่วยผลักดันโครงการให้สำเร็จ ทีมไทยสร้างชื่อชนะเลิศการแข่งขันแกะสลักหิมะที่ซัปโปโร โดยแกะเป็นรูปรถตุ๊กๆ สื่อถึงความเป็นไทย ในเทศกาลหิมะซัปโปโร สองพันสิบห้า หรือ ซัปโปโร Snow Festival ได้มีการจัดการประกวดแกะสลักหิมะครั้งที่ สี่สิบสอง ซึ่งทีมไทยที่ประกอบด้วยคุณกุศล บุญกอบส่งเสริม คุณกฤษณาวงเทศ และคุณอำนวยศักดิ์ศรีสุข สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศจากการประกวดแกะสลักหิมะในครั้งนี้มาครองได้สำเร็จทั้งนี้ทีมไทยได้แกะสลักเป็นรูปรถตุ๊กๆ พาหนะนักท่องเที่ยวชื่นชอบและสะท้อนถึงสัญลักษณ์ของความเป็นไทย โดยก่อนหน้านี้ทางทีมงานของไทยได้ออกมาเปิดเผยว่าการทำงานในปีนี้ยากกว่าทุกปีค่ะ เพราะอากาศอุ่นกว่าปกติที่ลบสี่องศาทำให้หิมะละลาย ซึ่งปกติแล้วในช่วงเวลานี้อากาศจะอยู่ที่ลบสิบองศา อีกทั้งหิมะในปีนี้มีลักษณะร่วนซุยแกะยาก แต่ทุกคนก็ตั้งใจทำกันอย่างเต็มที่ค่ะในการประกวดแกะสลักหิมะครั้งที่ สี่สิบสอง ที่เมืองซัปโปโร มีผู้เข้าแข่งขันทั้งสิ้น สิบสอง ทีม โดยที่ไทยนะคะสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศมาครองได้เป็นผลสำเร็จ และอันดับสองก็คือทีมฟินแลนด์ อันดับสามเกาหลีใต้ อันดับสี่โปแลนด์ และอันดับห้าอิตาลีค่ะ ศาลญี่ปุ่นตัดสินให้เจ้าของสุนัขพันธุ์ชิวาวารายหนึ่งได้รับค่าเสียหายรวมทั้งค่าทำศพหลังจากสุนัขพันธุ์เล็กตัวนี้หัวใจวายตายเพราะถูกสุนัขพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดหรืออัลเซเชียนซึ่งเป็นพันธุ์ใหญ่กระโจนเข้าใส่ สำนักข่าวในญี่ปุ่นอ้างคำพิพากษาของศาลเขตโอซาก้าว่าชิวาว่าตัวนี้อายุมากถึง สิบห้า ปีและถูกอัลเซเชียนกระโจนเข้าใส่ขณะเดินอยู่ในเมืองซาไกจังหวัดโอซาก้าเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีก่อนจนตกใจและหัวใจวายซึ่งสำหรับสุนัขพันธุ์เล็กแล้วการถูกสุนัขพันธุ์ใหญ่กระโจนเข้าใส่ถือเป็นอันตรายนอกจากนี้ข้อมูลของผู้เชี่ยวชาญก็ยังชี้ว่าอัลเซเชียนที่โตแล้วอาจจะมีน้ำหนักมากกว่า ยี่สิบ เท่าของชิวาว่าโตเต็มที่ศาลจึงตัดสินว่าเจ้าของอัลเซเชียนไม่ดูแลสุนัขให้ดีจนก่อให้เกิดความเสียหายขึ้นนะคะจึงตัดสินให้จ่ายค่าเสียหาย หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐหรือราว หกหมื่นห้าร้อย บาทและค่าทำศพให้แก่ครอบครัวของชิวาว่าตัวนั้นด้วย คนร้ายสาวอ้วนบุกปล้นร้านจิวเวลรี่และเครื่องประดับในต่างประเทศโดยพยายามเอาหินก้อนมหึมาทุ่มใส่ตู้กระจกแต่กางเกงที่ใส่กลับหลุดลงมาทำให้การปล้นเป็นไปด้วยความทุลักทุเลค่ะ กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกเหตุปล้นทรัพย์สินของคนร้ายไว้ได้เป็นภาพของหญิงสาวรูปร่างอวบอ้วนพยายามนำหินก้อนใหญ่มาทุ่มใส่ตู้กระจกร้านขายจิวเวลรี่และเครื่องประดับแต่กางเกงขาสั้นที่สวมใส่อยู่กลับหลุดลงมากองกับพื้นเผยให้เห็นกางเกงชั้นในชัดเจนแต่คนร้ายรายนี้ก็ยังไม่ละความพยายามค่ะหลังดึงกางเกงขาสั้นกลับขึ้นมาสวมได้อีกครั้งก็ใช้หินก้อนเดิมทุ่มใส่ตู้กระจกอีกจนกระจกแตกละเอียดก่อนกวาดสินค้าเครื่องประดับที่ตั้งอยู่ในตู้โชว์ใส่กระเป๋าเป้ที่เตรียมไว้ ซึ่งการปล้นครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นไปอย่างทุลักทุเลมากค่ะเพราะนอกจากกางเกงจะหลุดแล้วกระเป๋าสะพายยังดูเกะกะจะหยิบจะกวาดทรัพย์สินก็ไม่ถนัดจนทำให้ข้าวของหลุดมือแถมไม่ระวังตัวจนถูกกล้องวงจรปิดจับภาพการปล้นไว้ได้อย่างชัดเจน แสดงให้เห็นถึงความอ่อนหัดในการเข้าลักทรัพย์จริงๆค่ะ รายการต่อไปรับชม เอ็น ซี ไอ เอส แอล เอ หน่วยสืบสวนแห่งนาวิกโยธินปี สี่ และกลับมาติดตาม What's Up ยี่สิบเก้า ได้ทุกวันในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ